ไอ้จ้อย
ว่าแหละ
ไอ้
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire
ข้าก็เพียงต้องการให้คนที่ควบคุมควายธนูที่มันกำลังเข้าควบคุมข้า
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม Free Fire EP ที่2จาก EP แรกที่ตา แรกก็แพ้ซะแล้ว
สิ่งที่พบเห็นในตอนนี้คือซากของต้นไม้ใบหญ้าที่พังราบเพราะการต่อสู้ เขากวาดสายตามองไปรอบจนไปสะดุดเข้า
เอ๊ะ
ที่อยู่ในสภาพที่แห้งก
ทำไม
นี่เรารีบหา
แป๊บนึงนะอาจจะมีเสียงอะไรมาขัดแป๊บนิดนึงนะ
ใครอ่ะ
งั้นเราจะมาเริ่มกันเลยแต่ขอจัดตัวละครก่อน
Kindness and restraint, turbulence and desire. These are never-ending battles within me.
ขอเปลี่ยน อะไร ขอเปลี่ยนตัวละครนิดนึงนะครับ เปลี่ยนจากไลล่าเป็นแอนดรู เริ่มกันเลย
ตอนนี้ผมสังหรณ์ใจไม่ดียังไงชอบกลก็ไม่รู้ ใกล้เอ่ยขึ้น
หวังว่า ครั้งนี้จะชนะนะ
I will not let madness consume me.
ปืนที่ผมใช้ก็จะ เป็น
I trained myself for this on Bermuda.
ส่วนที่เหลือก็ซื้อเห็ดให้ หมดเลย
The true clash is upcoming between me and Horizon.
โกเทลกับเจเทล โกเทลกับเจเทล
First blood.
รู้แล้ว ขอบคุณนะ
จะตายจะตาย อาจจะเงียบหน่อยนะเพราะจะมีบางช่วงที่ต้องจริงจัง เสียงอีกไหม
อะไร
Double kill.
เรียกอยู่ค่ะทำไม มีอะไร
Double kill.
ชนะแล้วแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะเพราะ เขาอาจจะพลิกก็ได้ ตาที่สองจะเลือกปืน
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ปืนนี้ดีกว่า ปืน skin ปืนนี้ผมไปสุ่มมาจากตู้ มันเพิ่มเจาะเกราะสอง อาจจะได้ยินเสียงโวยวายเล็กน้อยอันนั้นก็จะเป็นเสียงของน้องสาวนะ
เฮ้ฟ้าเล่นกับหมา
ผมเจอศัตรูแล้ว
ช่วยด้วย
ชุบหน่อยดิมึงชุบหน่อยดิเบอร์สาม แล้วมันไปแล้ว
ช่วยด้วย
First blood.
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าศัตรูอยู่ไหน น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ๋อศัตรูอยู่ตอนนี้ศัตรูอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ
Double kill.
ผมจุบเบอร์สองก่อน
ขอบคุณนะ
ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะเลือกใช้ เป็นปื
I am the whispering shadow and the
น
อะไรอ่ะ
roaring flame,
กับปืนลูกซอง
forever in
ของอยู่นี่
อะไร
แล้วก็ซื้อเป็นเกราะแล้วก็ซื้อ
ขอของหน่อย
แพ้บ้า
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
ทำไม
ขอบคุณนะ
และตอนนี้ผมก็จะ
ของอยู่นี่
คิดว่ามันต้องมีคนมาขึ้นมาตรงนี้ ผมจะลองดักดู
First blood.
skill cooldown อยู่
ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีใครขึ้นมาแล้ว ผมตอนนี้ผมเจอศัตรูแล้ว
Triple kill.
ได้นั่นไงผมว่าแล้ว
I am the whispering shadow and the roaring flame,
เดี๋ยวครั้งนี้ผมก็จะซื้อเป็นเกาะ
forever entwined.
เห็ด
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
เดี๋ยวผมจะเอาของให้เบอร์สองแล้ว
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ข้าว่ามีใครบางคนนะครับ เห็นอย่างนั้น ดูสิ พรานน้อย มีทุกท่าว่าจะมีใครบางคน
ช่วยด้วย
ดูสิมีเชือกโยงไว้สำหรับสาวขึ้นไปด้วย ไกลว่า มีแล้วเอ็งคิดว่าใช่กลุ่มของพรานแสงหรือเปล่าวะไกล
ช่วยด้วย
ก็ภาวนา
First blood.
พรานแสงและกลุ่มพวกเรา ลุงเอ่ยขึ้น ขณะเดียวกันนั้น
ช่วยด้วย
ทุกคนมาที่เร็ว
ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย
Double kill.
พรานจ้อยและพรานน้อย คอยจับ ที่ยืน มองลงไปที่ผืนหญ้าที่สูงหัวเข่า เมื่อพรานทั้งสามมาถึง ก็พบเข้ากับสิ่งที่ ร่างที่คุณตานอนแผ่หลาอยู่ในสภาพศพที่แห้งกรัน พรานแสง
อ่า ตาโดนวงกิน
อะไรครับ พรานน้อย ข้าก็ไม่แน่ใจ
แล้วเมื่อกี้ผมก็ยิงหัว แตกไปหลายตัว
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
หรือเปล่าไม่รู้ นี้เลือกจะเลือกเป็นลูกซองแล้วก็เกาะแล้วก็เป็นเห็ด
คิดว่าอย่างนั้น ที่อาจจะ
อืม
ก็น่าจะยังไม่หลับแม้กระทั่งตอน
ชิวๆเพื่อน
โอ้ย
ตามความแรงของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้
ของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้ ผมว่าน่าจะไม่จริงละมั้ง
เปิดไมค์หน่อยครับ
โอเคแต่ถ้าผมเปิดไมค์เสียงมันอาจจะหายผมเลยไม่อยากเปิดอะ
พรานจ้อยเอ่ยถาม
ไปตรงนั้น
ผมคิดว่าศัตรูน่าจะอยู่ฝั่งนั้นก็หมดเลยผมจะลองยิงเช็คดู
ไปตรงนั้น
โอเคใช่เขาอยู่ฝั่งนั้นก็หมดเลย
ว่า
แต่ผมจะอ้อมไปอีกฝั่งนึง
ก็จะลำบากสำหรับเราพรานไก่ว่า เฮ้ยนี่เอ็งยังบาดเจ็บอยู่นะ ถ้าขืนไป เจออะไรเข้าเอ็งต่างหากล่ะที่จะลำบาก พรานเฒ่าเอ่ยว่า น้อยก็มีความ
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ก็พรานออกจากกลุ่ม
Double kill.
โดนลุมหัวผมแพ้แน่ๆเลย ผมขอให้เขาพลิกกลับมาไม่ได้แล้วกัน เขา ไม่พลิกเกมละมั้ง
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
นะ ครั้งนี้ผมจะไม่ซื้อเกาะอะไรเลย และซื้อแค่เห็ด
ขอของหน่อย
เพราะเงินไม่พอ ปืนที่ผมเลือกใช้ในตานี้ก็จะเป็น AK กับลูกซองหิมะ
ของอยู่นี่
ลูกซอง สองพวง
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ฝั่งนู้นมีแต้มไซเบอร์3ครบ เราอาจจะเสียเปรียบตอนเกมหลังๆได้ เพราะฉะนั้นตอนเกมแรกๆผมต้องรีบปิดจบ แรกๆ
ช่วยด้วย
โอ้ยกด
ช่วยด้วย
ผมโดนหลอยจากระยะไกล เดี๋ยวรีบลงมาให้
First blood.
เผื่อเพื่อนจะชุบ
ช่วยด้วย
เพราะเพื่อนน่าจะเอาไม่อยู่เพราะว่าอันนี้เอาครั้งที่โดนลุมเลย
พบศัตรูแล้ว
ตอนนี้เพื่อนฆ่าไปตัวแล้ว
ช่วยด้วยด้วย
แล้วตอนนี้เพื่อนก็
Double kill. Double kill.
ประมาณครึ่งตอนนี้ผมว่าผมตายแน่ๆเลย ใช่ ผมว่าเพื่อนตาย
Triple kill.
ขอดู ไม่เคยขอดูที่ว่าคุณ
ไปตรงนั้น
ตอนนี้น่าจะเป็นตาตัดสินผมจะซื้อเป็นสไนกับสไนแล้วกัน แล้วเงินที่เหลือก็เอาไปซื้อของ ทั้งหมดเลย แล้วซื้อเป็นลูกโม่ด้วย เพราะเงินเหลือ ไอเทมเสริมที่ผมใช้ก็จะเป็น ตาล่าสังหารเพราะยิงมันจะได้เงิน
ไปตรงนั้น
ผมโดนยิง
นี้ออกไว้ให้พ่อแม่พี่ ว่า
ไปตรงนั้น ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
First blood.
เวรกลางวัน เอก ที่ว่า และนอน ลืมตาให้สะอาด ใจ ก็ว่ามือจะหอบผ้าและปืน ก่อนจะใช้ ชิงของใจ โอ้ย ได้แล้ว ว่าแล้วพราน พิจารณาดูแล้วว่า คู่นี้
Double kill.
วางเพียงกัน
ก็แพ้อีกแล้ว
พรานหนุ่มเอี้ยวตัวหลบจากนั้น สวนเข้าที่หน้าท้อง
ผมว่าถ้าผมแพ้ผมน่าจะแพ้รัวๆเลยนะ
จะปราณเข้าไปชกหน้าอยู่หลายที จนพรานขมีนั้นสลบไป
ผมคิดว่าผมควรเปลี่ยน
ชิบหาย
skill กดใช้ใหม่เพราะว่าไลออนมันแย่งกิน EP กับ
พรานขมีเพื่อไล่ความเจ็บ
อ่ะก็เดี๋ยวผมอ่านชื่อตัวละครดีๆ
จากจัดการ พรานไก่ ก็พลันฉุกคิดขึ้นมาได้
อะไรโอไลออน แย่ง EP กับ ไคลอส ผมจะเปลี่ยนเป็นทัศยาแล้วกัน แต่ผมอยากใช้ combo นี้เลย
ไกลกัด
ไม่ใช่
ด้านเจ้า
ผมไม่รู้นะว่าผมจะมีกล่องอะไร แต่อาจจะลองใช้ดู ผมจะลองเอา skill ไปเล่น
Kindness and restraint,
ผมจะเปลี่ยนของผมเป็น
turbulence and desire. These are never-ending battles within me.
ปล่อย
อะไร พรานคำพันว่าก็ชักสงสัยนี่ลุงมันบินอย่างกับพายุ ตัวมันหรือก็
I will not let madness consume me.
อ้าวผมยังไม่ทันซื้อปืนเลยเลย
The young Tatsuya knows how to get things done.
ไม่มีปืนให้เลย แย่มาก
ช่วยด้วย
ไม่ได้ซื้อปืน
ช่วยด้วย
เข้ามาผมก็เริ่มไปซะแล้วอ่ะ
Double kill.
อ๋อผมโดนซองเล็กยิงหัว ซองพก
Why say no to havoc?
ครั้งนี้ผมจะ เล่นเป็น
Savor every anarchic heartbeat.
อันนี้
มันได้บินวนอีกสองถึงสามรอบก่อนจะบินโฉบหายไปในป่าทึบ นี่มันใช่ผีไหมล่ะลุง พรานจ้อยเรียกขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่น โอ้ยแล้วเอ็งจะหาอะไรวะไอ้นี่ พรานคำพันว่า แล้วไอ้ไก่มันกลับมาหรือยังวะ พรานเฒ่าหันมาที่พราน
ตอนนี้มีตัวอยู่ข้างบน
ตามอง
เขาเห็นผมแล้ว
ใกล้ๆล่ะ ที่ข่าวว่าจะ
ไปตรงนั้น
เอา
ช่วยด้วย
First blood.
จ้องมองหัวหลังพรานคำพันว่า
ช่วยด้วย
พรานจ้อยกับพราน
ว่าผมไม่น่าเอาลองเล่นแบบนี้เลยอะ
นั่นเอง ว่าเงาตะ
Double kill.
พรานเฒ่ายกปืนเหล็กค่อยๆก้าวเข้าไปหามันช้าๆนี่อย่ายิงนะลุง นี่มาช่วยไอ้คำนี้ก่อน
Why say no to havoc? Savor every anarchic heartbeat.
งั้นผมซื้อเป็นปืนระยะไกล
พรานเฒ่าเร่งเท้าตรงไปที่พรานหนุ่ม เมื่อถึงตัว ไกล ของนั้นหิ้วปีกพรานคำมี จนมาถึงกลุ่มคนที่รออยู่ นั่นมัน ใช่คำมีไหมนั่น พรานจ้อยเดินเข้ามารับ ใช่แล้วล่ะครับลุง พรานใหญ่ตอบเฮ้ยแล้วหน้ามันไปโดนอะไรมาวะนั่นปูดบวมเชียว พรานน้อยจ้องมองพรานคำมี หลังจากที่ช่วยกันประคองร่างนั้นลง นี่มันโดน ถ้าไอ้คำมีมันน่าจะเสียสติไป ตอนข้าไปเจอมันมันไล่แทง
First blood.
พรานใหญ่ว่า ว่าแต่เจอคนอื่นอีกไหมว่าไกล เฮ้ยเจอครับลุง ว่า
ช่วยด้วย
นี่หัวของ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
มันฆ่ามันวะ นี่ มา กันนะ อยู่ในสภาพแบบนี้ มาเผาได้
Double kill.
ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยใครว่านี่น้อง
อ๋อโดนยิงหัวนี่
คามี คุยแล้วเอ็งเจอใครอีกไหมวะ
ขอบคุณนะ
คำปันเอ่ยถามขึ้น
คราว นี้เลือกเป็นปืนอะไรดีนะ
Why say no to Havoc? Savor every anarchic heartbeat.
เอาปืนเดิมดีกว่า
ของอยู่นี่
ก็มั่นใจว่า
ของอยู่นี่
มีปืนอะไรให้ไหม
ขอบคุณนะ
โอเค
คนหนึ่ง
ปกติเซตที่ผมเล่นผมจะไม่เอาเซตนี้มานะแต่ครั้งนี้ผมอยากลองเล่นเซตนี้
ไปที่ airdrop
มีแล้วล่ะ
กิล cooldown อยู่
เพราะว่าถ้าผมเล่นเซตนี้ผมน่าจะไปไม่รอด
ตอนนั้นพากันยิงอะไรเสียงดังหลายนัดเชียว ยิงค้างคาวยักษ์ ใช่ ค้างคาวยักษ์มันตัวเท่าควายกว่าไง แต่มันยังร้องเหมือน พรานน้อยเอ่ยเสริม นี่แล้วยิงโดนมันไหม ก็โดนไป ทำไม เปล่าลุง ฉันแค่สงสัยว่าทำไมตัวมันใหญ่กว่าปกติ จะว่าเป็นค้างคาว
ช่วยด้วย
First blood.
มันน่าจะขึ้นอยู่บนนี้เลย
Double kill.
ก็ยังไม่มีใครเข้ามารบกวน ขนาด
เพราะปกติตอนที่ผมเล่นในแรงใหญ่ มันจะเป็นแบบ
ขอกระสุนหน่อย
Why say no to Havoc?
มันจะขึ้นได้
Savor every anarchic.
แต่อันนี้ผมว่า GM น่าจะเปลี่ยนให้ขึ้นที่สูงได้ยากขึ้น
ขอของหน่อย
ตอนนี้เรื่องอื่นช่างมันก่อน ฉันว่า
และผมก็ลืมกดใช้เซนด้วย
ขอของหน่อย
พามีกันก่อน รอให้คามีมันฟื้นขึ้นมา แล้วค่อยไต่ถามเรื่องราว แล้วตามหาคนสุดท้ายที่วาง
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ไปที่ airdrop Skill cooldown อยู่
First blood.
ขอ ice wall หน่อย ช่วยด้วย
Double kill.
แพ้ว่ะ งั้น วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปตัดต่ออะไรอีก
ดวงจันทร์ข้างคืนที่ลอยแสงนวลไปทั่วผืนฟ้า และคืนนี้เอง ที่หลังจาก
แต่ก่อนจะปิดคลิปผมจะมาลองดู ผมจะมาดู พวกตู้กด หรือมากดตู้ให้ดู แล้วก็อันนี้ผมก็จะมากดรับของ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
Kindness and restraint, turbulence and desire.
สวัสดีครั
These are never-ending battles within me.
บ
จนล่วงไปยามสองกว่า คนที่เผานั้นก็ไหม้จนหมด พรานทั้งสี่คนจึงหยุดสุมไฟ ปล่อยเหลือไว้ ทิ้งไว้ให้มอดดับ